200 กรัม 13 บาท
ทองหนัก13 บาท
400,000 บาทครับ
ทอง400,000 กว่าบาท
ครับผม
พี่ปุ๊ทำให้ผมดูหน่อยนี่คือ
มันยังมี ใช่ตัวที่ว่าโลหะมีค่าเช่น PD ครับ
พาราเดียม
ตัวนี้ PT คือแพลตินัม
พลาตินอ๋อทองคำขาว
ใช่แล้วก็ยังมีเงินปนมาด้วยครับ
ตอนนี้พี่สอนวิธีการให้ผมดูวิธีการได้ไหมครับว่า
ได้ครับ
ขั้นตอนนี้คือยังไงคืออันนี้อื้อเลย
บางคนเห็นไม่มีคุณค่าแต่มันมีราคาในตัวมันเองครับผม
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันมี คุณค่ามันอยู่ที่ว่าเราทำมันให้มีคุณค่าไหมชีวิตผมก็เหมือนกับขี้ก่อนนี้แหละครับ
ฮะ
ที่ว่า เกิดจากขี้ จนทำให้ทุกวันนี้กลายเป็นทองขึ้นมาได้
โอ้โหอาชีพของพี่เนี่ยมันคืออาชีพเขาเรียกว่าอาชีพอะไรครับคือพี่ไปซื้อมายังไงทองมันกลายยังไงพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็เป็นอาชีพตอนนี้เราเป็นอาชีพรับจ้างครับ
รับจ้างยังไงครับ
รับจ้างทำจากร้านจิวเวลรี่ร้านทำทองทำสร้อยทำแหวน
หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่าเขาก็จะเอามาจ้างเราสกัด ให้เป็นทอง99เอาจากไอ้บ่อดักบ่อน้ำทิ้งแล้วก็
อ๋อ ครับผม
ขยะแล้วก็
ครับ
ฝุ่นละอองตามพื้น
ครับ
เขาก็จะมาเอาเก็บมาจ้างเราให้เราสกัดให้เป็นทอง99ให้เขาครับ
ว่าเป็นอึที่มาจากร้านทอง
ร้านทำทอง
ร้านจิวเวลรี่
ร้านจิวเวลรี่
มันเฉพาะอึเลยหรือว่ามันยังมีอย่างอื่น
มันก็จะมีพรมเช็ดเท้า
ครับ
มีน้ำล้างมือแล้วก็ มีพวกขยะที่ว่าช่างทำทอง
ครับ
จับอย่างเงี้ยแล้วเศษทองไปติดขยะ นะฮะ
พี่ไม่ได้ทำขายแต่รับจ้างทำ
ไม่ได้ทำขายครับรับจ้างทำครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ
ปฏิกูลที่แห้งแล้วมาใส่ในนี้
ใส่ในนี้
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนตั้งไฟเลย
ตั้งไฟ
แล้วไงต่อครับ
เราก็ คั่วจนฟ้าจะเป็นขี้เถ้า
ทำให้เป็นขี้เถ้า
กลายให้เป็นขี้เถ้า
แล้วไงต่อครับ
จากเป็นขี้เถ้าเราก็มาลงเบ้าอย่างนี้
เบ้า
ครับ
อันนี้เรียกว่าเบ้า
ใช่ครับ
เบ้า
เป็นเบ้าหลอมโลหะ
คือ เบ้าหลอม ก็คือเอาขี้เถ้าลงไปในนี้
ใช่ครับ
ใส่เยอะไหมครับ
ก็จนฝ่าหมดนะครับ
รอบหนึ่งก็คือเต็มอย่างนี้เลย
ใช่อยู่ที่ว่าของเยอะหรือน้อยถ้าของเยอะก็ลงเบ้าเยอะลูกใหญ่ฝ่านี้
อันนี้คือเบ้าลูกเล็ก
เบ้าลูกเล็กครับ
แล้วผมจะดูตอนหลอมคือยังไงครับพี่พาไปดูหน่อยข้างล่างก็จะเป็นเบ้า
เป็นเบ้าอย่างลูกเมื่อกี้
อ๋อ ข้างล่างคือจะเป็นเบ้าใส่ขี้เถ้าลงไป
ครับ ใส่เท้าลงไป
แล้วก็คือข้างบนเนี่ยก็ปล่อยแบบเป็นไฟ
ปล่อยใช่ครับ
เนี่ยคือเป็นเครื่องเลย
ปล่อยลมครับ
ปล่อยลมลงไป
ตัวนี้เป็นมอเตอร์เป่าลม
เพื่อให้ไฟมันลุกโชน
แล้วตรง ใช่ครับแล้วตรงนี้เราก็จะใส่เสียบสายแก๊สเข้าไป
เสียบแก๊สตรงนี้คุณตากล้องมาดูนี่
ใช่ครับ อ่า
ให้ดูแล้วก็เสียบแก๊สลงไปแล้วก็ปล่อยใส่ขี้เถ้าไปตรงนี้แล้วก็เปิดไฟโหมไปแบบนี้
ครับ อย่างนั้นเลยครับ
นี่ครับคุณดูนานเท่าไหร่ครับ
ก็เป็นใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
โหมไป2 ชั่วโมง
ครับ แล้วแต่งาน
ครับ
งานมากงานน้อย
งานมากงานน้อยอย่างนี้กี่ชั่วโมงครับวันนี้
ใช่ครับ อย่างนี้เราหลอมไปแล้ว ประมาณ3 ชั่วโมง
แล้วข้างบนเนี่ยคืออะไรเกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับมันแค่เราอบให้ความร้อนมันคงที่
ผมเห็น ให้ไฟมันไม่นี่
ใช่
เหมือนอบมัน
ให้อบแฝงตะกั่วเพื่อว่าให้ตะกั่วมันไปดึงทองที่จะตกค้างอยู่
ขั้นตอนนี้คือยังไงครับพี่
ก็ตีให้มันละลายครับตี
ตีให้มันละลาย ขั้นตอนนี้คือการตีให้มันละลาย
ใช่ครับ
ตีปฏิกูล
ปฏิกูล
หรือว่านี่แหละให้มันละลาย
ใช่
สีที่มันเป็นแบบสีเนี้ยอะไรเป็นไฟเนี่ยมันคือใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
สิ่งเป็นฝุ่นเศษทองที่ยังรวมกันอยู่ เราจะตีเราก็ดึงตะกั่วลงไปเพื่อให้มันละลายลงไป
ตะกั่ว
อยู่ก้น
ตะกั่วเนี่ยก็จะลงไปติด กระทอง
ตะกั่วจะไปดึงทองที่ว่ายังลอยอยู่เนี่ยดึงลงไปล่าง
อ๋อ ขั้นตอนต่อมาครับ
นี่คือก้อน
อันนี้คือจะ
มันเป็นน้ำแล้ว
จะเป็นน้ำ
อุ้ย
อย่างมาแล้วเดี๋ยวพอมันเย็นมันจะเป็นอย่างนี้ออกมา
นี่ก็คือไอ้ก้อนทองมันอยู่ข้างล่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่อยู่ข้างล่างเห็นป่ะมันจะหนัก ลองตักสักตะหลิวไหม
อันนี้คือเป็นทองนะครับไอ้เป็นโลหะหนัก
โลหะหนัก
ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันมี
ในนั้นมีอะไรมั่ง
อ๋อ
เราต้องไปทำการแยกอีกขั้นตอนหนึ่ง
แล้วเราก็รอให้มันแห้งเหรอครับ
ใช่รอมันแห้ง
ประมาณกี่นาทีครับกี่ชั่วโมง
ก็ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
มันก็จะเป็นก้อนออกมา
นี่ครับอันนี้คือเมื่อเราหลอมเสร็จมาแล้ว จากที่เท่าอ่ะ
ใช่ครับ
2-3 ชั่วโมงที่ใช้ไฟประมาณก็จะได้มาเป็นก้อนๆแบบนี้
เป็นก้อนๆอย่างนี้อยู่ก้นเบ้า พอเราปล่อยให้เย็นเราก็จะเอาขึ้นมา
แล้วมัน ตอนแรกมันจะเป็นเหมือนของเหลว
ใช่ครับ
มันอาจจะมีทองคำขาว
ครับ เงิน ทองคำ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีขั้นตอนต่อไป
ใช่ครับ
ขั้นตอนต่อไปคือ
เราก็เอาไปแยกเอาโลหะตัวอื่นๆ
พูดง่ายๆตัวนี้
แยกทีละตัว
พูดง่ายๆตัวนี้คือโลหะผสม
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
โลหะผสม
มีทั้งทองแดงมีทั้งตะกั่วแล้วก็อาจจะมีเหล็กแล้วก็มีโลหะแทบทุกตัวในนี้
เราต้องเอาไป
ทำการแยก
แยก
สกัดโลหะแต่ละตัวออกมา
สกัดออกมา
ใช่ครับเรา
คาดการณ์ว่าจะมีทองเท่าไหร่ครับ
ใช่ ไม่สามารถคาดการณ์ได้ครับ
ไม่รู้เลย
ใช่เราไม่รู้ว่าลูกค้าเอาอะไรมาให้เราทำบ้างในนี้
อ๋อ
เราก็ทำ
ลุ้นเลย
ใช่เราก็ต้องลุ้นไปกับลูกค้า
ลุ้นเลย สุดยอดเดี๋ยวดูกันก่อนครับป่ะเรามาลุ้นกันครับ
ครับ
ก้อนโลหะผสมใช่ไหม
ครับ
พอได้ก้อนโลหะผสมแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็ แยกโลหะผสมออกตะกงไอ้พวกโลหะอื่นทองดงทองแดงเราก็ไม่เอาไงแยกไปเป็นน้ำเขาจะทิ้งฝุ่นทองให้เราเดี๋ยวผมจะละลายให้ดู
ครับ อ๋อแล้วละอ๋อเดี๋ยวจะ เพราะว่า อันนี้ใส่เพื่ออะไรครับ
ละลายทองครับ
เพื่อละลายทองละลายทุกอย่าง ละลายทองให้กลายเป็นน้ำแล้วจะทำมาทำเป็นทอง99อีกที
คือ เราจะดึงให้บริสุทธิ์อีกที
อันนี้คือทองอันนี้คือ
ทองถูกละลายแล้ว
จะทำเป็นทอง
ใช่ทองกำลังถูกละลาย
ก้อนโลหะผสมใช่ไหม
ครับ
พอได้ก้อนโลหะผสมแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็ แยกโลหะผสมออก
เหมือนจะเป็นสีแบบน้ำส้ม
ใช่แล้วเราก็จะเอาไปกรองครับ
กรอง
ดูมันจะมีฝุ่น
บรรยายเลยครับ
มีฝุ่นไง
นี่ไง
ฝุ่นที่มันสกปรกที่มันไม่ใช่ทองอ่ะ
ที่ไม่ใช่ทอง
น่ะ
เราก็จะไปกรอง
แล้วทองมัน ทองแป๊บหนึ่งครับทองมันอยู่ในนี้หรืออยู่ตรงฝุ่น
ในน้ำ
เป็นน้ำครับ
ทองตอนนี้อยู่ในน้ำครับนะ
ทองคือน้ำ
ใช่ เราจะค่อยๆกรอง
เราจะไปกรองให้สะอาด
ธรรมดาครับ
กระดาษกรองธรรมดา
ครับ
ใช่
แล้วเราใส่อะไรไปครับ
อันนี้เป็นน้ำแค่ทำความสะอาดให้สะอาดน้ำเปล่าครับ
น้ำ อ๋อน้ำเปล่า คือกรองเฉยๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับกรองอะ
ใช่กรองเอามลทินมันจะติดอยู่ข้างบน
อ๋อมันมี
แต่ว่า
อันนี้มันมีมลทินนะพี่
น้ำที่ลงไปก็จะไม่มีฝุ่นไม่มีฝุ่นตะกอนใช่ไหมฮะ
คือ 99.99 คือมันเหมือนจะ
ตอนนี้อยู่ในนี้แล้วทองจะอยู่ในน้ำนี่แล้วครับ
อันนี้ก็เป็นทองแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวเราก็ตกตะกอน
อ๋อ
เราไปใส่ผงตกตะกอนกลายเป็นทองแล้ว
อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติเป็นวิธีแบบโบราณ
เราก็กรองโดยผ่านใส่ตะกร้าแบบตะกร้าขนมจีนสมัยนี้เอาไปชู่วาง
<laughs>
แปะข้างบนแล้วก็เอาน้ำเนี่ยลงไปแต่มันช้าเพราะสมัยนั้นไม่มีเครื่องดูดไม่มีอะไร
ตะกร้าขนมจีนเนี่ยเวลาใครเคยดูรายการเอิร์ธชื่นบอกทีว่า
ใช่
เวลาเขาซื้อมาอย่างเงี้ยตัดใจทิ้งเนี่ยยากมากๆคนมักจะชอบเก็บตะกร้าขนมจีนเอาไว้ไปปลูกผักปลูกแต่อันนี้เอามากรองทองอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ ผมเอามากองทอง
อันนี้คือน้ำไม่เฉยเหรอครับ
น้ำไม่เฉยครับ
ทำไมเราต้องใส่ตรงน้ำไปด้วยอย่างเงี้ย
ล้างไง
ล้าง
เวลาเทเงี้ย
ล้าง
เพราะว่า
อ๋อล้างปากอันนี้
น้ำ ทุกหยดคือทองแล้ว
อ๋อน้ำทุกหยดคือทองแล้ว
น้ำทุกหยด มีทองเป็นทองหมดแล้วมีคุณค่าแล้วก็
เหมือนเวลาปัดอย่างเงี้ยปัดตัว
ใช่ครับน้ำไอเป็นบ่อดัก ของตึกจูเบอรี่ทั้งหลายรถดูดมาบางทีก็เขาก็ตักมาให้เรา
อย่างนี้แต่ก่อนพี่มีทีมรถดูดไหม
มีครับ
เดี๋ยวนี้ทำไหมครับ
อันนี้ยังมีทีมรถดูดอยู่
คือไปดูดเองก็ได้ด้วย
ครับ
รับดูดด้วย
แต่เราไม่ได้รับดูดเราก็ไปดูดมาให้ลูกค้าครับ
อ๋อ ไปดูดให้
อย่างลูกค้าคนไหนเขาไม่พร้อมไม่มีทีมงานเราก็ไปดูดมาให้ไปขนมาให้
อ๋อเวลาที่เรามาข้างบนคุณดูครับมันจะเป็นเหมือนสีเหลือง
ฝุ่น
ที่มันเป็นเหมือนแบบ เหมือนแบบมันข้นอะ
ใช่
ใช่ครับ
แต่เวลาพอเราลงออกมามันกลับกลายเป็นเหมือนน้ำชาที่ใสๆไปเลยตรงนี้ไม่มีฝุ่น
ใช่
ไอ้ที่มีเป็นมลทินก็คือสิ่งสกปรกก็จะอยู่ข้างบนแล้ว
ครับผม
โลหะตัวอื่นที่ว่าปนมาก็ยังอยู่ตัวอื่นตัวนี้ก็จะมีแค่ทอง
โอ้โห
ในน้ำก็จะเป็นแค่ทอง แล้วไอ้ตัวตกตะกอนเราจะตกได้เฉพาะทองแล้วก็ตัวอื่นเราก็แยกออกมา
สุดยอด เมื่อกี้พี่พูดว่าตรงนี้คือทองแล้ว
ในน้ำเนี่ย
ในน้ำครับในน้ำมันมีทอง
เราดูได้ไหมครับจากประสบการณ์ว่าอย่างเงี้ยได้น้ำหนักกี่บาทหรือว่าได้กี่กรัมอะไรเงี้ยได้ไหม ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
ประมาณ
แต่เราความดูความเข้มข้นของสีน้ำ
ถ้าอย่างเงี้ยเข้มข้นเงี้ยเข้มข้นไหมครับ
ถ้าเข้มข้นก็นี่ยังไม่ถือว่าเข้มข้นมาก
โอ้เข้มข้นมันเป็นไงครับ
ใช่มันก็จะสีจะเข้มกว่านี้
อ๋อเหรอ มันจะเห็นเป็นความเข้มออกมาเลยเหรอ
เข้มออกเหลืองออก นั่นเลยแต่นี่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่
อย่างเงี้ย สมมติได้เยอะที่สุดพีคที่สุดในแก้วเท่านี้ ได้จำนวนหนักเท่าไหร่
วันนี้ดีกว่ามาทายกันเลย ว่า
โหผม
มีเท่าไหร่
ไม่มีประสบการณ์เลย
เราไม่ได้ดูตอนเผานะเขาจะดูแค่ใส่กระทะ
ประมาณ เป็นเงินนะ ประมาณ 40,000 กว่าถึง100,000 บาทได้โอ้
บางทีไม่เยอะแต่ทองได้มากก็มีมันอยู่ที่ว่าช่างทองช่างจำรีในนั้นมีเยอะ
เหรอ
ถ้าช่างเขาเยอะแล้ว
แล้วก็ย้อนเวลาแค่ไหน
เวลานานก็สะสมไปไง
ใช่ครับ
อ๋อ
สะสม
เศษทองจะสะสม
บางทีที่นั่นอ่ะมีช่างเยอะเขาก็เปื้อนตัวเยอะไปอึกันมาไปปัดลงนี่นู่น
ลงในบ่อ ใช่ครับ ในตึกจาวรี่เขาจะมีช่างทองถึง500ถึงเป็นพันคนในตึก
โอ้ เป็นพันคน
ใช่ครับ มันเลือกไม่ได้เคยแม้กระทั่ง เรากำลังตักขี้อยู่เนี่ย
อ่า
แล้วพักเที่ยง
อ่า
เราก็ให้ทีมงานไปซื้อข้าวมาแล้วก็มานั่งกินอยู่บน รองขี้เลยมันชีวิตแย่เว้ยแต่ก็เพราะเรา มันก็ ยังไง คล้ายๆ มันเป็นอาชีพที่ว่า ให้ความรู้เราได้แล้วก็ให้อนาคตเราได้
อ่า คือตอนแรกจะรู้สึกว่า มันแบบชีวิตเราลำบากแต่ว่ามันสามารถเลี้ยงชีพเราได้
ใช่ ยังคิดว่าได้ในอาชีพที่ว่า ทุกคนอาจจะรังเกียจ
อ่า
แต่ว่า ในความรังเกียจเนี่ยมันมีสิ่งของที่มีมูลค่าอยู่ในนั้น
อ่า
ถ้าเรา อดทนแล้วเรามีความพยายามในการทำ ไอ้สิ่งนั้นเราข้ามสิ่งนั้นไปมันก็จะเป็นผลสำเร็จมาทุกวันนี้
เรากอง
ที่ทองที่เรากองมา
ใช่เราจะใส่ผงตกตะกอนละ
แล้วไงต่อครับ เขาเรียกผงอะไรนะผงตกตะกอนผงตกที่เขาพูดนะ
ใช่ครับ ตะกอนทองอันนี้
โอ้
ทองหล่นเป็นฝุ่นละ
อันนี้คือมันจะกลายเป็นหล่นข้างใต้เป็นฝุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
สีมันจะเข้มขึ้นนะ
ใช่
แล้วมันต้องมีอัตราส่วนไหมหรือก็ดูเอาตาอ๋อดูเอา
ดูเอาครับ ดูน้ำ
โห สุดยอดอาชีพของพี่นี่คือ รับไปทั่วอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไปทั่ว
ใครจะทำทองก็คือตามพี่เบสไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ๋อ สุดยอดแล้วทำมากี่ปีครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปี
เราดูขอบน้ำมันใสละถ้ามีทองน้ำจะเหลืองใช่ไหมอันนี้มันใสละแสดงว่าหมดละ
อ๋อ
นี่ครับ
ได้เหรอ ตะกอนทอง
ผงตกลงไปมันจะผลักเฉพาะทองออกมาจากของเหลวไง
ให้มันแยกออกจากน้ำเพราะว่าจริงๆมันเป็นน้ำอยู่
ใช่ครับ เป็นน้ำ
แล้วก็ได้เป็นผงแบบนี้แล้วก็เอามากรองแบบนี้
กองอันนี้น้ำเปล่าเราไม่เอาละ
น้ำเปล่า
ฝุ่นทองจะอยู่ข้างบน
สิ่ง ที่เราจะเอาคือมันเป็นเหมือนฝุ่นเลย
ฝุ่นทองเลยครับ
แสดงว่าวันนี้เราจะได้เห็นทองที่ออกมาจากน้ำเลยจริงๆตรงนี้
ใช่
อ๋อ พี่เดาไว้เท่าไหร่นะ
18
18 กรัมเหรอ
ใช่ครับได้เลย
18 กรัมก็ 15.2 18 กรัมบาทกว่าบาทนิด
15.2 ตี ครับ
ๆตีว่า ถ้าเป็นเงินก็ 40,000
ตีไว้กำละ2,300
กรัมละ2,300
เพราะว่าราคาทองตอนนี้มันกำละ2,300ฝุ่นทอง
วันนี้คิดว่าน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า 41,400
ใช่ครับ
เนี่ยฝุ่นทอง อันนี้คือทอง
ที่ตกเราตกตะกอนแล้วไง
ที่ตกตะกอน
เหมือนอิฐมอน
เหมือนอิฐมอน
ใช่
สีอารมณ์นั้นแต่นี่คือทองแล้ว
ครับ ทองครับ
แล้วไงต่อครับ
เรากองล้างมัน
เหมือนเดิม
ไม่เหมือนที่เราเป็นร่อนทองเลยเนาะ
ลักษณะมันเป็นทองเขาเรียกว่าในรูปของเนกเก็ต มันเป็นทองที่มีสันฐานแล้วหลุดออกมาจากหินผุ
หลุดมา
คือทองเนี่ยมันออกมามันติดมันก็ขอดพอนานๆหลายๆล้านปีก็ขอดมันผุไงพอมันผุมาโลกมันหมุนตลอดใช่ไหม มันก็จะหลุด
ครับ
มันผุหลุดลงมาที่ต่ำก็คือน้ำ
โหนี่ได้ความรู้เพิ่มเลยจากที่เอิร์ธไปสดชื่นไปร่อนทองอ่ะ
ที่ไหนครับ
มันเป็น ที่ประจวบอะครับเขาได้เป็นอย่างนี้เลยนะเป็นทองมาเป็นสีทองเลยอ่ะ
อ๋อบาง ใช่
เกล็ดเกล็ดเกล็ด
เออมันคือหลุดออกมาจากหินเหรอครับ
ใช่ครับมันจะหลุดหินแล้วเราจะดูได้ไงว่าหลุดใกล้หลุดไกล
อ๋อ ดูยังไงครับ
จากน้ำ ทองถ้าหลุดใกล้มันต้องมีเหลี่ยมกิ้งมาไกลไง
อ๋อ
กิ้งไกลทรายมันก็ขัดไปขัดมาเหมือนกระดาษทรายอ่ะแสดงมันมาไกล
แสดงว่า
ใช้ผงน้ำร้อนอีกที
นี่เราก็ได้เป็นผงแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวเราคั่วแห้งแล้วก็หลอมเป็นทองละ
นี่ อันนี้คือขั้นตอนอะไรอะ
สุดท้ายแล้วล้างเราก็ล้างพวก
ล้างเฉยๆคือใช้น้ำร้อนในการล้าง
อันนี้น้ำเย็นละ
ร้อนร้อนเสร็จแล้วก็ต้องล้างด้วยเย็น
ใช่เพราะเดี๋ยวเราจับแล้วเราร้อนไง
เหตุผลครับ แค่นี้
แค่นี้เอง
แค่นี้
เดี๋ยวเราออกเราคั่วแห้งหลอมก็ได้ทองแล้ว
ดูดน้ำออก
ดูดครับก็เครื่องดูดมันแรงครับ
อ๋อใช้เครื่องดูดน้ำออกไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อ นี่
กำลัง คั่วให้แห้ง
ฟังเหมือนกาแฟเลยเนาะ
เหมือนกันเลยครับ
เกิน
เดี๋ยวพอมันแห้งมันจะยิ่งเหมือนอิฐมอน
เหมือนโกโก้มันผงโกโก้ คือเนี่ยมันขั้นตอนนี้ลองสุดท้ายแล้วมั้งใช่ไหมครับก็
เดี๋ยวเป่าแล้วครับ
เป่าแล้วก็เป็นทองแล้วนะ
อันนี้ลอง ใช่
เรายังไม่เห็น
ถ้ามีครึ่งกระมัง
มันก็ดินอ่ะ
สมมุติมีครึ่งกระมังวางที่ปากซอยเขาก็สาดทิ้งเอากระมังนะเนี่ย
อ๋อคั่วให้มันแห้งกว่าเดิมเพราะเมื่อกี้มันยังมีน้ำอยู่
มีความชื้นครับ
มีน้ำอยู่
ก็นึกว่าคั่วเราจะเปลี่ยนสีเป็นแต่ไม่เป็น
ไม่เปลี่ยนครับ
ที่เห็นนี้ก็มูลค่านี่ ต้องมี20,000ขึ้น
20,000ขึ้น แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าน่าจะเกิน40,000ขึ้นนะ
ก็ดูที่น้ำหนัก
อย่างนี้วันนี้เราก็จะได้เห็นตอนที่มันจะเอาตรงนี้กลายเป็นทองไปเลยใช่ไหมครับ
เห็นครับ
โอ้โห
เราจะคิดว่าเราจะทำไงเราก็เลยไปเริ่มจาก ไป หาซื้อ
ซื้อ
จากไปหาซื้อตอนนั้นจะซื้อต้องมีตังค์
ครับ ตอนนั้นพี่มีเงินเก็บเท่าไหร่
เราก็ ตอนนั้นไม่มีเลยเริ่มจากไปหาซื้อไปหาคือตามที่อื่นๆเขาเห็นเราลำบากเขาก็เลยสงสารเขาขายให้ถูกๆผมก็เริ่มไต่เต้าจากออกหาซื้อเล็กๆน้อยๆ
คือ ครับ ซื้อไปถึงก็ไปซื้อเนี่ยนะซื้อมันจะไปโกน
คือ ซื้อทุกอย่างครับเป็น พรมที่ปูพื้นเป็นขยะที่เขาว่าพวกช่างทองพอนั่งเขาซื้อน้ำแข็งมากินซื้อขนมมากินใช่ไหมมือเขาเปื้อนทองเขาก็มาจับถุงพลาสติกจับอะไรเนี้ย
ครับ คืออะไรที่เป็นขยะในร้านทองน่ะได้หมด
ใช่เราเอามา ล้างเอาทองเถ้าแก่ใหญ่ๆตามเตาอื่นเขาก็เห็นใจเขาก็ขายของที่ตามร้านเขาอะไรให้เราก็ถูกๆมา
ครับ
เราก็ซื้อเราก็เก็บเป็นพอได้กำไรเราก็เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ไว้
ครับ
เราจะก็ขยับขยายจาก เริ่มจากไปซื้ออิฐซื้อปูนซื้ออะไรมาปั้นเตาทำของตัวเอง
ตรงนี้นะ คือเหมือนว่าได้เงินเท่าไหร่ก็เอามาลงทุนกับกิจการนี้
ใช่ครับ แค่ ค่อยๆลงทุนสะสมแล้วอ่ะประมาณ 2-3 ปีผมได้เงินมาประมาณร่วม30 โล
อะไร30 โลครับ
เงินเม็ดเงินร้อย
อ๋อคำว่าเงินนะคือไอ
เม็ดเงิน
เดี๋ยวเอาให้ดูไอที่เราเห็นตอนแรกๆเป็นเม็ดเงินอ่ะ
เม็ดเงินขาว ใช่นะครับได้ประมาณ30 โล
กี่ปีนะครับ
30ผมเก็บตั้งแต่เก็บไว้ประมาณสัก 3-4 ปี แล้วเรามาขายตอนจังหวะขายตอนปีน้ำท่วมพอดี
น้ำท่วมตอนนั้นเงินกี่บาทครับ
โลละ40,000
ล้านว่า
ใช่ครับ
จับเงินล้านได้
มาได้เงินล้านเงินล้านผมก็มาสร้างที่นี่
แสดงว่าจับเงินล้านด้วยอาชีพนี้
ครับ
4 ปีนะ ไม่รวมตอนที่ทำมาก่อนนะตอนนั้นนะคือไม่เหลือเลย
แล้ว ใช่ ไม่เหลือครับทำให้เราสร้างเราพัฒนาสถานที่เราในด้านในการอย่างเงี้ยมาเหมือนกับทุกวันนี้ในการที่เราทำดีทำด้วยความใจบริสุทธิ์เพื่อว่าตอบแทนคือตอบแทนบุญคุณที่ว่าช่างทองเคยให้
อะไรกับเรามา
มีบุญคุณกับเรามาเพื่อพ่อกับแม่ เพราะว่าพ่อกับแม่เขาลำบาก นะฮะ
ที่ดิ้นรนเพื่อพ่อกับแม่
ใช่ครับเพื่อพ่อกับแม่เราก็อยากจะ ตอบแทนแกว่าเราไม่ได้เรียนสูงแล้วเราเองเราอยาก
ขอโทษพี่จบอะไรนะครับ
ผมจบแค่ป.6 ครับ
ป.6
เราอยากให้แกได้สุขสบายบั้นปลายชีวิต เราก็พยายามทำทุกอย่างให้แกได้
ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ทำ
ใช่ครับเนี่ยเริ่มจากเล็กไปสู่ใหญ่เรื่อย
แล้วอะไรมันคือความสุขที่แท้จริงในชีวิตของพี่
ๆได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ทำความดีให้ทำความดีตอบแทนทุกคนที่เขาเคย มีบุญคุณกับเรามา
อันนี้คือความสุข
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ อ๋อเมื่อกี้ที่พี่ทำก็คืออย่างเงี้ยนะ
ใช่
อันนี้หลอมปุ๊บมันกลายเป็นทองแล้วนะ
กลายเป็นทองเลย
โอ้โห
อันนี้พอเป่าไฟเป่าพอละลายพอมันเย็นตัวจับก้อนก็เป็นทอง9ถึงขั้นต่ำก็คือ3ตัว
9ขั้นต่ำ3ตัวก็คือ 99.9
99.9 ถึง 99 จุดไอ้ 99.99
ได้ทองประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักนะน้ำหนัก ที่คนเป็นกรัมอะ
เป็นกำเลย เป็นกำจะง่าย
กิโลกรัมเป็นกรัมอันนี้คือใช้ความร้อนละใช้ไฟเลย
ใช่ครับ
เอาเลยครับคุณตะก้อง ลงครับ อ๋อมันเหมือนว่าเราก็ไปหลอมละลายมันอีกทีนึงแต่ทีเนี้ยพอมันกลับจับตัวมามันก็กลับตัวเป็นทองเป็นก้อน
ใช่ สีเหลืองเลย
โทรศัพท์ถ่ายรูปพี่ก็
อ๋อ อ๋อ
เป็นแค่เบ้าแต่มันโดนความร้อน
อ๋อ
เบ้านี้ทำจากแกบ
ไม่แต่ผมเห็นเหมือนเป็นทองอ๋อทางจะแกบเหรอ
เบ้านี้ทำจากแกบจากปูนพอโดนไฟโดนความร้อนมันก็จะเกิดสี
อืม หุย ใช้เวลาเหมือนกัน
อยู่ที่ว่าการเร่งไฟเปิดไฟแรงผงทองมันจะฟุ้งออกเราก็ต้องค่อยเปิด ไฟอ่อนๆขึ้นเรื่อยๆให้ตัวทองจับก้อนพอจับก้อนเราก็เร่งไฟขึ้นได้
พอพุ่งมันคือน้ำหนักก็หายเหมือนกัน
ใช่ครับฝุ่นนั้นไม่ใช่แล้วนั่นเป็นขี้เถ้าดำๆที่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ตัวกระดาษเป็นตัวกระดาษ
กระดาษ อันนี้อะไรอ่ะ
ทอง ตัวนี้เป็นตัวไล่หน้าช่วยละลาย
อืม ให้มันเรียบ
ใช่ครับ
เอาพวกเศษฝุ่นออก
อ๋อเสร็จฝุ่นออกเฉยๆอ๋อหุ้ยแล้วจับได้เหรอพี่
ได้ไม่ร้อนลองจับดูสิ
ไม่ร้อนเหรออ๋อไม่เอา
ไม่ร้อนครับเพราะตัวนี้มัน
ไม่ร้อนพี่อาจจะร้อนผมว่า
ไม่ร้อนจริง
ซับความร้อนมันซับความร้อนแล้ว
โอ้อ๋อนี่ใช้มันเป็นอะไรปูนเหรอปูนผสมแกบ
เป็นแกบกับปูนใช่ครับ
จับแล้วไม่ร้อนเลยอ่ะ คุณดูดิเรามองว่ามันจะร้อนมากแต่ว่ามันไม่ร้อนเลยนะ
ๆไม่ร้อนครับ
ผงน้ำมะสานครับ
น้ำประสาน
น้ำประสานทอง
น้ำมะสานทอง
ประสานให้มันติดกัน
ใช่แต่เราจะมา ไล่หน้าไล่ให้หน้ามันสวย
ดูจากตา ผมว่าได้ก้อน ใหญ่ใช้ได้เลยนะ อ๋ออันนี้คือประสานใช่ไหม นี่อ๋อแต่ว่าเรารีบลงเลยใช่ไหม
รีบลงครับ
ว้าว
ได้แล้วครับ
อันเนี้ย
20
20ที่เท่าไหร่นะ40
20 ฝ่า
<laughs>
26 กรัม
26
จุดหนึ่ง
ถือว่า
เป็นราคาเงินใช่ไหมครับ
เป็นเงิน
เป็นเงิน
วันนี้มาดูว่าเป็นเงินทั้งสิ้นกี่บาท
เอาราคา
โอ้โหสุดยอด
เอาราคานะวันนี้
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่นะเมื่อกี้
จุดเท่าไหร่
26.1
26.1
26.1 คูณด้วยราคาทองนะวันนี้กรัมละ
26.1
2,365 นี่อันนี้ราคาขายครับกรัมละ
ราคาขาย
2,365 บาทเท่ากับ ก้อนนี้มีมูลค่า 61,726 บาทจุด5 สตางค์ปีชารับสกัดทองครับผม
ครับ
0614618826 ครับ
ย้ำอีกครั้งครับ
0614618826 รับสกัดเศษทองหน้าเงินครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๊พี่เบสส่งความสดชื่นครับขอให้ทุกคนสดชื
สดชื่น
่ น